เราไม่เคยเรียอะไรหมู่บ้านแม้แต่สตังค์แดงเดียว เราเชื่อพระพุทธเจ้านี่เราไม่กุ๊กไปกุ๊กกวนชาวบ้าน เราอยู่เป็นปกตินั่น พัฒนาตนเองนี่นะ สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับตัวเองนี่ให้ตลอดปลอดภัยให้ข้ามวัฏฏะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล สร้างตัวเองให้ดีลูกนั่น อย่าไปยุ่งอันนี้ก็พอแล้ว บิณฑบาตนี่ก็ลูกหลานก็มาใจบาตรคนทั้งบ้านหนึ่งก็เต็มอยู่นี่ก็พอแล้ว แล้วก็อยู่ ฉันพออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อฉันฉันเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะ ฉันเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อฉัน เอาพออยู่ได้พอถูพอใช้พอมีพละกำลังทำงานงานคือเดินจงกรมนั่งภาวนาพิจารณาธรรม มีการงานอะไรเกิดขึ้นในคณะสงฆ์แล้วก็เจ้ากันทำก็เหมือนที่นี่เนี่ย ทำกุฏิ ให้ภิกษุอาพาธแล้วก็ความเป็นจริงแล้วก็ทำให้ มอบให้แก่สงฆ์นั่นแหละแต่พูดถึงว่าเจตนาตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามีหมู่มีคณะมาอยู่ด้วยแล้วเกิดอาพาธขึ้นมา ก็ขยับกุฏิเข้ามาใกล้ๆหมู่เพื่อความปลอดภัย นั่นรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วนี่นะ นี่พวกเจ้าหน้าที่ก็ ถ้าได้จับรถจับอะไรนี่ไว้นะ ถ้าเรื่องเกิดขึ้นนี่ไม่มาดูแลนะ เป็น <laughs> อย่างนั้นแหละ เราไม่ว่าใครนะในจะว่าเราเล่นการเมืองอีก มันก็เป็นอย่างนี้แหละที่ไหนก็ไม่เกินกันหรอกลูก ให้ดูแลตัวเองปกป้องตัวเอง แต่เราจะทำอะไรมันก็ไม่ได้เพราะเราเป็นพระ ก็ต้องดูแลกันโดยธรรมโดยธรรมนั่นแหละ อันนี้ลูกก็ถาม ก็มาช่วงกลางวันนั่นแหละ นี่ไม่เคยมานะ นี่ก็ให้ลูกเอาเบอร์โทรไว้ บอกว่าจะ มาเรื่อยๆจะมาเรื่อยๆนั่นก็ต้องระวังนะลูกก็เลยว่างั้นต้องโทรมาก่อนบางวันไม่อยู่แต่วันพระนี้อยู่ก็เลยว่างั้น ถ้าจะไปข้างนอกก็ต้องรีบกลับอยู่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนอกจากเราจะขึ้นเหนือหรือว่าไปกรุงเทพเกิดอยู่ในช่วงวันพระเราก็หมดโอกาสที่จะได้กลับมา หรือไปธุระที่วัดป่าวิเศษชัยรามนั้น นี่ก็เรียกว่าในวันที่3 มกรา ทางด้าน พระป่ากรุงเทพของเจ้า เพื่อนของบัวลอยนี่ของลูกหลานทางด้านนั้นเขาจะทำผ้าป่ามา บอกขอโอกาสว่าพ่อเลยว่าดูกันนะ มันจะว่างไหมล่ะเมื่อวันอยู่ในช่วงเทศกาล ปีใหม่พอดีนี่วันที่3 มกราคมนี่เราเลยว่าอย่างนี้ ให้พ่อดูก่อนนะ ก็ทำมาเลยเดี๋ยวก็จะหาวิธีหลบหลีกเอาล็อก เพราะไอ้อะไรล่ะเขาเรียกว่าเฒ่าแก่เขาก็ว่างวันนั้น ถ้าว่าจะว่างวันที่1โอ้ยอย่ามายุ่งเลยนะวันที่1นั่นน่ะ จะตายแล้วนี่ในคนคนเดียวนั้นก็คนเป็นหลาย ร้อยหลายพันหลายหมื่นคนหลายแสนคนหลายล้านคนมันจะตายแล้วว่าเนี่ย นี่นะมันไม่ไหวนะก็เลยว่างั้นก็ทำไปเลย เราก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปดูแลลูกเท่าไหร่ เราก็เลยอนุญาต ก็ดังที่เห็นนั่น หาเวลา พักแทบไม่มี ไม่ทราบว่าไปพักเวลาไหนล่ะ นี่เรามาจากนั้นก็มีโยมมานั่งคอยอ้าวก็พูดคุยกับโยมเอาใจออกจากโยมขึ้นไปทำ นั่น <laughs> แหละอย่างที่ลูกเห็นนั่นแหละ หรือเขาก็พูดดีนะ คลิปนั่นแหละ คลิปที่กำลังว่อนอยู่ในโซเชียลนั่น <laughs> อันนี้ก็ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เดี๋ยวนี้กำลังออกไปแล้วไม่ใช่ว่าทาง วัดเราหรือของพวกเราเป็นผู้ทำเราทำเพียงนิดหนึ่ง มันก็จะกระจายออกไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างจุดนั้นเขาก็ไป เอาภาพหลวงปู่แล้วก็ไปตัดต่อใหม่ เอาการเทศตัวนั้นต่อไปจับภาพคนนั้นใส่บ้างจับภาพคนนี้ใส่บ้าง อันนี้ เป็นสาธารณะแล้วนะลูกนะ ลูกต้องดูอย่างเดียว ใครเอาไปด้วยความเคารพผู้นั้นก็ได้บุญ ใครเอาไปทำปู้ยี่ปู้ยำผู้นั้นก็ได้บาป ตอนนี้อย่าไปขวาง ปล่อยเลย หลวงปู่ต้องการแสวงหาคนหนึ่งในแสน หนึ่งในล้านหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน แสนคนนี้มีคนคนเดียวสาธุหลวงปู่หลวงปู่ก็พึงพอใจ เพราะเชื่อผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้า ว่าหนึ่งในแสนนะอานนท์ ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่ง ที่พูดจริงทำจริง หลวงปู่ต้องการคนหนึ่งในแสนคนดีคนนั้น หลวงปู่ให้ฟังว่าเป็นล้านแล้วนี่ นั่นแหละ แสนคนนี้ด่าหลวงปู่เหลือคนเดียวไม่ด่า หลวงปู่ก็พึงพอใจ เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพ่อว่าหนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีเพียงคนหนึ่งหลวงปู่แสวงหาหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านนั้น นี่ขอลูกหลานเข้าใจนะ เวลาหลวงปู่เทศน์นี่หลวงปู่ไม่ได้ออกชื่อใครนี่ พระรูปนั้นรูปนี้หลวงปู่ไม่ได้ออกชื่อ อุบาสกอุบาสิกาลูกคนนั้นคนนี้หลวงปู่ไม่ได้ออกชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อนี่ แต่เวลาที่เขาตัดต่อไปเขาเอาภาพหลวงปู่ไปวางไว้ปั๊บแล้วก็เอาภาพคนนั้นคนนี้ใส่ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขาเขาก็ต้องการที่จะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคง นั่นแหละ อย่าไปขวางกัน ปล่อยไปนั้นจะไปถึงไหนก็ขอให้ถึงคนดีสักคนหนึ่ง เขาจะทำอะไร ก็ขึ้นอยู่ที่เจตนาของเขา เจตนาเขาดีก็ไปตัดต่อภาพอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปออกช่องนั้นช่องนี้ ก็สาธุลูกนะ เพราะพ่อต้องการหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน แสนคนมีคนสาธุกับหลวงปู่เพียงคนเดียวหลวงปู่ก็ดีใจ เมื่อมีคนดีแล้วเห็นไหมแล้วที่7 วัน7ได้7 วัน พระสารีบุตรไปบิณฑบาต สมัยที่ไปประกาศพระศาสนาใหม่ๆบิณฑบาตในตลาดยืนบิณฑบาตอยู่นั่นน่ะ ไม่มีใครพูดด้วยไม่มีใครสนใจ วันที่7มีแม่ค้าคนหนึ่ง เดินผ่านมาสมณะร้อน มายืนอะไรเกะกะตรงนี้หลีกไป พระสารีบุตรแย้ม มีคนสนใจเราแล้วนะ หลวงปู่ต้องการแบบนั้น พอหลวงปู่บวชมานี่หลวงปู่ไม่ต้องการลาภสักการะความอยากเด่นอยากดังความสรรเสริญเยินยอกับใครนี่ เหมือนปีนั้นน่ะ ลูกเขาเอาไอ้นั่นเอาการเทศหลวงปู่นั่นมาให้ดู ว่ามีหลาย เฟซหลายกูหลายบาเอาก๊อปการเทศนี้ไปใส่ในเฟซเขา ว่าเป็นการเทศของครูบาอาจารย์เขาหลวงปู่จะว่าไงว่างี้นะปีนั้นนะแล้วสาธุที่ลูก หลวงปู่ว่างี้สาธุ ที่เห็นว่าการเทศของเรามีประโยชน์กับโลกกับสงสาร ใช่ไหมล่ะไม่ได้เกี่ยวนี่ไปอยู่ที่ไหนก็ตามนี่เขาพึงพอใจที่จะไปบอกว่าครูบาอาจารย์เขาเทศก็สาธุ หลวงปู่ไม่ได้ห่วงนี่ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นี่ ขอให้การเทศของเรามีประโยชน์แก่โลกแก่สงสารเท่านั้นเราก็พอจบตรงนั้น นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ ผู้ตั้งใจทำก็ทำไปลูก แล้วแต่ว่าผู้ต่อไปเขาจะทำยังไงเรื่องนี้เราก็ปล่อยไปตามนั้น อย่างนี้ได้ยินว่าเป็นล้านแล้วนี่ ที่เข้ามาชม นั่น หลวงปู่เพียงต้องการ1 ในแสนแค่นั้นแหละ สาธุกับหลวงปู่เพียงคนหนึ่งหลวงปู่ดีใจที่สุดนะ เพราะหลวงปู่เชื่อพระเจ้าเชื่อพ่อของเรานี่1 ในแสนนะอานนท์ที่มีคนดีเพียงคนหนึ่ง เห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้กี่ปีเลย 2,500 กว่าปี1 ในแสนจะมีไหม1 ในล้านจะมีไหม เนี่ย หลวงปู่ต้องการ1 ในแสนในล้านนั้น ลูกต้องคอยดูเฝ้าระวังต่อไปดูไป อย่าไปยุ่งใครจะเอาไปบริษัทไหนจะเอาไปก็ปล่อยไปตามนั้นเขาจะไปตัดต่อกับใครก็แล้วแต่ลูกหลานเขาก็ไป เขาก็ทำเพื่อยังพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคง หลวงปู่ดูคลิปแล้วเนี่ยดูเขามาให้ดูนั่น เขาก็พูดดีนะ ก็พูดว่านี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะอันนี้สมควรนะไม่สมควรพระด่า เอ้ยโยมด่าพระเป็นบาปหรือไม่ หลวงปู่หลวงตาหลวงปู่น้อยท่านพูดไว้เป็นกลางๆนะฟังนะ พวกเราไม่พิจารณาไตร่ตรองดูนะเดี๋ยวเขาพูดดีนะ แต่ก็ฟังลูกก็ไปให้ฟัง พอเราเล่นอย่างนี้ไม่เป็นเราไม่รู้นอกจากลูกจะเอามาให้ดูแค่นั้น ไม่รู้มันอยู่จุดไหนเราก็ไม่ทราบที่ของเรา เราไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้ ลูกมาให้ดูแค่นั้นเราจึงทราบเขาไปตัดต่อภาพลงกับพระรูปนั้นบ้างกับโยมคนนี้บ้างกับผู้หญิงคนนั้นผู้ชายก็แล้วแต่นะลูก นั่นเห็นเจตนาที่จะเอาธรรมะออกไปเผยแผ่ให้แพร่หลายก็สาธุ พอก็สาธุด้วยทุกบริษัททุกเฟซ จะเป็นติ๊กตอกหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็สาธุนะลูกนะ ขอให้ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ทำด้วยเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน เพราะไม่ได้ว่า แม้การเทศของหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา รูปนี้จะเอาไปว่าพระรูปนั้นเทศ อุ้ยหลวงปู่ยิ่งดีใจ ว่าการเทศหลวงปู่มีประโยชน์ หลวงปู่ไม่ได้พูดมาอย่างนั้นนะลูกนะที่หลวงปู่ออก เทศก็ด้วยเหตุ หลวงปู่เห็นความเสื่อมของธรรมของวินัย หลวงปู่ยังไม่เห็นเลยว่า ธรรมวินัยนี้จะโดดเด่นในปัจจุบัน การก่อสร้างโดดเด่น เครื่องรางของขลังโดดเด่นพญานาคโดดเด่น หมอดูหมอเดาโดดเด่น เทศแลเทศเสียงโดดเด่น ไปโน่น แต่ทำไมหลักธรรมหลักวินัยจึงไม่โดดเด่น พระวินัยตัดออกก็มี เสริมเข้ามาก็มี ห้ามบัญญัติเพิ่ม เห็นไหมล่ะ ห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอน ถ้าเราเข้าใจพวกเราก็จบตรงนั้นนะลูกนะ ถ้ามีความเคารพเราก็จบตรงนั้น อันนี้มันไม่มีความเคารพที่ ใช่ไหมล่ะออกมานี่ถ้าไม่เพิกถอนแล้วจะได้อะไร เห็นไหมล่ะ อันนี้เราเพิกถอนดีกว่าอันนี้เราบัญญัติเพิ่ม เพื่ออะไรก็เพื่อเปรตผีในหัวใจของพวกเรานะ ที่หลวงปู่ออกนี้ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ด่าคนนั้นคนนี้หลวงปู่เพื่อต้องการปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้น พระชื่อนั้นชื่อนี้ อุบาสกอุบาสิกาชื่อนั้นชื่อนี้หลวงปู่ไม่ได้ว่าสักทีนะ ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยเพียงแต่พูดเป็นกลางที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเธอทำชั่วเองเธอก็เดือดร้อนเอง นั่นนี่คือความเป็นจริงถ้าเธอทำดีเองเธอก็เบิกบานเอง กินปูนร้อนท้อง หลวงพ่อน้อยด่าข้าพเจ้า หลวงพ่อน้อยด่าอีฉันได้ก็ผมพวกเธอกินปูนออกร้อนท้อง กินปูนร้อนท้องตัวเอง บาปมันกระหน่ำซ้ำเติมในใจของพวกเธอ ทั้งพระด้วยทั้งบาสิกาด้วยนะ นั่นคือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ศึกษามาดีที่ นี่คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือหลักพระวินัยของพระ ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ ไม่เคารพ ศาสดาเลยหรือไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยหรือ พวกเราเป็นลูกอกตัญญูกันอย่างนั้นหรือ นั่นออกไปเลยลูกพ่อไม่ได้ว่า เราก็ดูต่อไปว่าจะมีคนดีหนึ่งในแสนในล้านที่มาสาธุการด้วยไหม พ่อต้องการแค่นั้น พ่อไม่อยากเห็นความเสื่อมของศาสนาที่ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะพระวินัยย่อหย่อน ออกมาก็นี่ทำเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้ไหนล่ะหลักพระวินัยของพระอยู่ไหนล่ะเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ล่ะ มาก็นี่ดีอะไรก่อสร้างแล้ว โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วไหนล่ะพระวินัยเอาไว้ไหนล่ะ ไหนก็นั่นแล้วสร้างแล้ว สร้างพญานาคใหญ่แล้ว ไหนล่ะพระวินัยไปไหน สร้างเวสสุวรรณใหญ่แล้ว ไม่มาก็สร้างอะไรบ้างเนี่ยพิจารณาดูที่เต็มโลกเต็มสงสาร ธรรมะที่เลิศที่ประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเราเป็นผู้เพิกถอนกันหมดเลย เห็นไหมล่ะ แม้แต่พระมหากัสสปะเถระเจ้าเนี่ย เป็นองค์ธรรมสังคายนาครั้งแรก พระองค์ดูที่ถ้าเราพูดตามความอะไรล่ะความนึกคิดของคนเราธรรมดาเนี่ย พระองค์ยังห่วง พระพุทธศาสนาอยู่ ห่วงด้วยขันธ์นะ ไม่ได้ห่วงด้วยจิตตัวนั้น เพราะจิตตัวนั้นเป็นจิตอรหันต์แล้วไม่มีคำว่ายึดมั่นถือมั่นห่วงด้วยขันธ์ ที่เป็นวิบากของขันธ์ตัวนั้น อย่างนั้น พระมหากัสสปะเถระเจ้า จึงอธิษฐานภูเขาครอบร่างไว้ ไปอีกหนึ่งพุทธันดร จนถึงพระศรีอริยเมตไตร หากเป็นกรรมก็จริงก็เข้าใจ แต่ว่าลึกๆก่อนนั้นย่อมมี หลวงปู่เตืออาจารย์ธรรมโมไปเห็นแล้วนะ พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชไปเห็นแล้วหลวงปู่มั่นก็ไปเห็นแล้วนี่ ภูเขาทับไว้ ข้างในเป็นถ้ำใหญ่ สว่างไสว เทวดาใส่ชุดขาวนั่งเรียงรายกันเฝ้า สรีระสังขารพระมหากัสสปะเถระเจ้า เห็นไหมล่ะ อันนั้นเรียกว่าห่วงด้วยสังขารขันธ์ที่เป็นวิบาก ไม่ได้เกี่ยวกับจิตนะ จิตนั้นพอแล้วไง ไม่มีคำว่าห่วงขันธ์ ไม่มี อันนี้มันพูดยากนะถ้าไม่ถึงจุดนั้นมันก็พูดยากจริง เนี่ยจะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อีกให้มันถึงจุดนั้นใช่ก่อน หากจะสิ้นสงสัย ว่าการห่วงตัวนี้เป็นยังไง เหมือนพระพุทธเจ้านี่45 พรรษา นี่ขันธ์ตัวนี้มีประโยชน์กับโลกกับสงสาร ขันธ์พระมหากัสสปะเถระเจ้าก็มีประโยชน์ องค์ท่านก็เลยอยู่อย่างนั้น นี่พระขันธ์ของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ อยู่เป็นปกติของพระองค์ นั่นถ้ามันดับหมดแล้วก็คงจะดับวันนั้น ไม่สอนใครไม่ตั้งศาสนา พระเมตตาของพระพุทธเจ้าไม่มี ดับไปหมดดับไปหมดพระเมตตาก็คือกิเลส ความห่วงก็คือกิเลสอะไรก็คือกิเลสเหมือนที่พวกเราพูดกันคิดตึกตองเอานั่นแหละเป็นเรื่องของกิเลสของพวกเรา ถึงตรงนั้นก่อนที่ เราจะทราบเองว่า ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ ระหว่างขันธ์และจิต หากเป็นวิบากกรรมในบางสิ่งบางอย่างก็ต้องดูแลกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันการเทศ ของหลวงปู่ใครจะเอาไป ทำปู้ยี่ปู้ยำหรือจะเอาไปเทิดทูนกราบไหว้บูชายกย่องสรรเสริญ ก็เป็นสาธารณะแล้วนี่ลูก ผู้ที่เอาไปทำปู้ยี่ปู้ยำเหยียบย่ำทำลายเขาก็ได้รับวิบากกรรมของเขาเองเป็นกรรมของเขาเองนี่ อย่าลืมว่าเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงก็จักรวาลที่เป็นสมาธิที่ยังอยู่นะลูกนะ นั่นกลุ่มของมหาบพิตรท้าวสักกะท้าวมหาพรหม ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงก็จักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่อยู่ในสมัยพุทธกาลยังอยู่นะลูก อายุเขามากมายกายกอง โสดาบันก็เต็มอยู่ในเทวโลก สกิทาคาก็เต็มอยู่ในเทวโลกอนาคาก็เต็มอยู่ในสุทธวาส5ชั้นในพรหมโลก นั่นความเป็นจริงเป็นแบบนี้ ต้องเข้าใจด้วย ไหนจะบอกว่า โอ้หลวงพ่อน้อยมาพูดเรื่องอะไร พูดถึงเทวบุตรเทพธิดา เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงใช่ปะ พูดถึงในพระสูตรก็ใช่หมดนี่ เราไม่ได้ประมาทใครนะที่เราพูด เรายกนั้น ก็คือหลักคำสอนเป็นเอก เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงกุจักรวาลนี้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาอยู่นี่ ถ้าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบย่อมที่จะรู้เห็นสิ่งนี้ เฮ้ยข้าพเจ้าไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเห็นแต่ในตำราใช่สิเพราะจิตยังมืดมนอนธการ จิตไม่สว่างไสวนี่ถ้าจิตสว่างไสวเหมือนกับโลกทิพย์กับโลกหยาบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรม มันจะสว่างไสวเข้าหากันเป็นปกติประตูมิติเส้นคู่ขนานระหว่างหยาบและละเอียดยังอยู่นี่ ถ้าพวกเราประมาทว่าไม่มีก็แสดงว่าพวกเราเป็นพวกอปีนั่นแหละ